องคุลิมาล ครั้งหนึ่งเคยเป็นชายที่ผู้คนหวาดกลัว เดินไปที่ไหนก็มีแต่ความตายตามมา เขาฆ่าคนโดยไม่ลังเล เพียงเพื่อทำตามความเชื่อที่ผิดพลาด แต่ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปในวันที่ได้พบพระพุทธเจ้า เพียงประโยคธรรมะสั้นๆ ที่แทงตรงลงไปในใจ ก็ทำให้ชายผู้เคยถือดาบพร้อมเอาชีวิตผู้อื่น วางอาวุธลง และเลือกเดินบนเส้นทางแห่งความสงบ เรื่องราวนี้ทำให้เราเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่า ความดีไม่เคยสูญหายไปจากใจมนุษย์ แม้มันจะถูกบดบังด้วยความโกรธ ความหลง ความผิดพลาด หรือการกระทำที่หนักหนาเพียงใดก็ตาม แต่เมื่อแสงสว่างของสติและปัญญาส่องเข้าไป ใจที่เคยมืดมิด ก็พร้อมจะกลับสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้เสมอ ชีวิตของเราอาจไม่สุดโต่งเหมือนองคุลิมาล แต่ลองคิดดูดีๆ เราก็เคยทำผิดพลาด เคยล้มเหลว หรือแม้แต่เผลอทำร้ายคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจ เรื่องราวนี้กำลังเตือนเราว่า อดีตไม่ใช่สิ่งที่ตัดสินคุณค่าของเรา สิ่งสำคัญคือปัจจุบัน ว่าเรากล้าที่จะเริ่มต้นใหม่หรือไม่ เพราะความดีไม่มีวันสายเกินไปสำหรับใคร และทุกก้าวเล็กๆในวันนี้ อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า